สวัสดีครับจากร้าน Santa Stage นะครับ วันนี้เราอยู่ในรถ ที่เรียกว่าในท้องตลาดนี่ก็ เยอะเลยนะครับ จะเป็น Vios Yaris นะครับ ตัวนี้ หน้าจอเนี่ยจะอยู่ในตำแหน่งที่ผมว่ามองชัดเจนมากๆนะครับ เพราะว่าอยู่หน้าคอนโซลตรงๆแบบนี้เลยนะครับ คนทั้งห้องโดยสารก็จะเห็นจอตัวนี้ชัดเจน แล้วยิ่งถ้าเป็นจอ Android ไซส์ สิบ นิ้วแบบนี้แล้วก็ ชัดทั้งคันครับ ความคมชัดระดับสูงนะครับ มีให้เลือกตั้งแต่แรมสอง แรมสาม แรมสี่ แล้วก็แรมหกนะครับ ตัวนี้เป็นยี่ห้อ Alpha Coustic Gold Series นะครับ มีหลายสเปคให้ลูกค้าได้เลือกนะครับ ว่าจะเป็นแรมสอง สาม สี่ หรือ หก ก็แล้วแต่งบประมาณของลูกค้านะครับ แล้วก็ความพึงพอใจนะครับ หน้าตาหลักๆของตัว หน้า Home หน้า ยู ไอ ก็จะเป็นหน้านี้นะครับ สีสันสดใสนะครับ เนี่ยครับ เข้ามาในแอปพลิเคชันก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ ทางร้านก็ได้ลงแอปพลิเคชันหลักๆนะครับ YouTube แบบไม่มีโฆษณา Netflix นะครับ UPlayer สำหรับเล่น External Hard Disk นะครับ Spotify นะครับ แล้วก็ Google Map ก็ขาดไม่ได้อยู่แล้วครับ นอกนั้นแอปพลิเคชันอื่นๆที่ลูกค้าชื่นชอบก็สามารถไปลงเพิ่มได้นะครับ ยุคนี้จะต้องเป็นจอ Android เท่านั้นนะครับ จะตอบโจทย์คนรุ่นใหม่นะครับ ไม่ว่าจะเป็น Google Map นำทางแผนที่นะครับ ก็สามารถใช้งานร่วมกันกับ YouTube ได้นะครับ แบ่ง สอง partition หน้าจอได้ปกติ ไฟล์หนังไฟล์เพลงเล่นผ่านช่อง ยู เอส บี ได้นะครับ แล้วก็สำหรับรุ่น แรมสาม แรมสี่ แรมหก เนี่ยนะครับ ก็ยังสามารถที่จะใส่ซิมการ์ดได้ด้วยนะครับ นอกจากว่าเราจะแชร์ hotspot ไปแล้วนะครับ ลูกค้าก็ยังสามารถซื้อซิมเน็ตนะครับ มาใช้งานร่วมกันได้นะครับ แล้วก็ระบบของภาค Equalizer นะครับ ที่เป็นตัว แรมสาม แรมสี่ แรมหก จะเป็นระบบ ดี เอส พี ซึ่งลูกค้าหลายคนบอกเป็นเสียงเดียวกันเลยครับว่าเสียงดีกว่าวิทยุโรงงานเยอะเลยครับ พอเปลี่ยนวิทยุเนี่ยเราจะรู้สึกได้ทันทีเลยครับว่าเสียงคุณภาพเสียงนั้นดีกว่านะครับ หมดปัญหาเรื่องที่ว่าติดจอ Android แล้วเสียงดีหรือไม่อย่างนั้นนะครับ ไม่ต้องห่วงเลยครับ ตัวนี้เสียงดีขึ้นเยอะครับ ได้รับ การตอบรับจากลูกค้าทุกคนนะครับที่มาติดตั้งไปนะครับ แล้วก็ในเรื่องของภาพเนี่ยนะครับจะคมชัดระบบเสียงดีขึ้นนะครับ และตัวท็อปท็อปของทาง Alpha Coustic Gold Series ก็ยังสามารถที่จะ ต่อ Apple CarPlay นะครับสำหรับลูกค้าที่ต้องการ iPhone ขึ้นมาแสดงผลบนจอ Android ตัวนี้นะครับ ก็ผ่านทาง Apple CarPlay ได้นะครับ แล้วก็สามารถที่ยังจะต่อ Android Auto ได้ด้วยนะครับ แต่ว่า Android Auto ก็คงไม่จำเป็นแล้วล่ะครับ เพราะว่าตัวเขาเองเป็น Android อยู่แล้ว เล่นได้ทุกแอปพลิเคชันอยู่แล้วนะครับ ไฟล์หนังไฟล์เพลงก็เล่นผ่านช่อง ยู เอส บี ครับ ตัวนี้ มีให้เลือกหลายสเปคหลายราคานะครับ กับรุ่นรถเทียบแทบทุกรุ่นรถนะครับ เป็นรถญี่ปุ่นส่วนใหญ่นะครับ ตัวนี้ Vios Yaris นะครับ ก็ติดตั้งที่ร้าน Santa Stage ถนนพัฒนาการนะครับ ติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้สำหรับรถลูกค้ารุ่นอื่นๆนะครับ ศูนย์ แปด หก สาม สี่ ห้า หก หนึ่ง เก้า ห้า ครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ